โดนอะไรแบบแรงมาก
อืม
ใช่ไหมฮะนี่แสดงว่าเกิดนะสมมติว่าอยู่ตรงนี้ สมมติตรงนี้ เวลาหักสังเกตยังไงฮะมันก็ยืนพื้นไม่ได้
อา
เวลามาเดิน
ละเอียด
มันก็
มันก็
ละเอียด
ท่าไม่เป็นปกติอา
ผิดปกติ
อา
ปั๊บจับเลยช่วยกันจับเสร็จปั๊บแล้วก็
อา
นี่ฮะ อันนี้มันน่าจะใหญ่ไป
ยาวยาว
จับช่วยนิดนึง
อืม
มาทศ คราวนี้เป็นเพราะอยู่ฟาร์มแพะ
อ๋อเหรออ๋อ
อยู่กับจันประโมทเอ้ย <laughs> นี่ฮะ ประมาณนี้นะแต่จริงๆแล้วคือมันน่าจะไม่ยาวหรอกพอดีครับนี่ฮะ
ครับ อืม
ให้มันอยู่กึ่งกลางระหว่างขาหักไว้ฮะ
ใช่ครับใช่แล้วเราก็
อืม
ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียวฮะง่ายนิดเดียวเนี่ย
หน้าที่ดามตรงหักไว้
นี่ฮะ
หน้าที่ดามตรงหักไว้ใช่ไหมอา
ใช่ครับเนี่ยสมมติหักตรงกลางใช่ไหม
สมหญิง
ครับผม
แต่นี่ยังไม่เสร็จนะคือเดี๋ยวนี่ให้มันกระชับนิดนึง
อา อา
สงสัยสงสัย
นะฮะกระชับนิดนึงเนี่ยก็ซ้ำเข้าไป
ขาไม่เป็นไร
นะให้มันแน่นพอประมาณนะอย่าให้หลวมแน่นเกินไป
สงสัยสงสัย
อา
นะเนี่ย นี่ฮะ
เดี๋ยวที่บ้านมีสามขาอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นไปดู
นะฮะประมาณนี้คือเราดู
มันกระเพกหรือมันด้วนอาจารย์สามขานี่มันกระเพกอ๋ออย่างงี้ใช่ไหม
เราจับดูจะคือถ้ามันหลวม
<laughs> วิธี
อ๋อ
เราก็พัน
การไม่เป็น
เรา
อ๋อ
ก็พันเข้าไปอีกนะฮะ
นนคนนู้นเคยดำแล้วอาจารย์
เราก็พันเข้าไปอีกแค่นี้นะฮะ
อา
คนนู้นเคยดำ
นะฮะพูดถึงนะใช่
อา
นี่แหละคือ
อาจารย์ครับแล้วทิ้งไว้กี่วันถึงจะแกะได้
มันน่าจะเป็น 3-4 อาทิตย์แล้วแต่ลักษณะของแผล
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเกิดมันหักแค่ไม่เปิดกระดูกไม่ทิ่มหนังอะไรต่างๆเนี่ย
อาๆๆ
ประมาณสัก3 สัปดาห์4 สัปดาห์ก็จะทำได้ละ
แต่ถ้ามีแผลต้อง ทำแผลก็ต้องแกะออกมาแล้วดามใหม่กันไม่ต้องเลยอ๋อไม่ต้องปล่อยธรรมชาติเลยนะอ๋อ
ไม่ต้องทำไม่ทำเลยฮะไม่ทำครับถ้าเกิดว่ามันบวมเนี่ยเราก็ฉีดยาแก้อักเสบ
อ๋อ
ที่เราบอก
อา
ฉีดเข้าไป3 วันแล้วก็พอ
ๆครับครับ
แสดงว่าของเราไม่ แค่กระตุกกระตุก
แล้วอย่างงี้ถ้าเกิด3-4
อันนี้คือเสร็จ
เดือน3-4เดือนใช่ไหมที่จะไว้กี่เดือนนะ
ประมาณเดือนนึงประมาณเดือนนึง
บางเดือนแล้วหลังออกแล้วค่อนข้างจะ หายปกติเลยไหม
ปกติแต่ว่าเขาลูกเขาจะไม่เหมือนคนขาหักอ่ะ
เกือบๆเลย
แค่นี้เสร็จแล้วใช่ไหม
เหมือนกัน
อา
ครับอาจารย์
ฮะ
อ๋อ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วแค่นี้ฮะเนี่ย
โอเคผมได้ปิดวิดีโอแล้ว
อืมๆ
อ่ะไป
เฮ้ยต้องเอาออกก่อนนะ
เดี๋ยวลองให้เดินดู
ต้อง
เดินโชว์เดินโชว์
เดินโชว์
มันงงอะนะเดินอยู่ดีๆมา
มันรำคาญมีคนรำคาญ
งง เอาเดี๋ยวตกบ่อเดี๋ยวตกบ่อ